ดีนะจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ มื้อนี้มีเมนูนำเสนออีกแล้วจ้ะเพื่อนจ้า ตำบักหุ่งตำแบบลาวๆ นะคะ ใส่ต่อนนำเด้อค่ะเด้อ กินมาแต่เล็กแต่น้อย พ่อแม่พากินค่ะเพื่อน แล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ ผักของเราก็จะมีบวบ มะระ สลัดคอสเช่นเคย มะเขือเปราะ แล้วก็ผักบุ้งแก้วนะเพื่อน เว้าแล้วก็ไปเด้อ ใส่อันนี้นำ ผักพายใหญ่ หรือผักคันจองนะเพื่อน ภาษาอีสานบอกว่า <coughs> ผักคันจอง ตำเองค่ะ ตอนปลาแดก นัว แซ่บ ปลาหมึก ต้นหอม กินก่อนเลยเพื่อน นี่ แนวแซ่บอยู่หม่องนี้ละเพื่อน ปลาน้อยปลาน้ำโขงอะเพื่อน ไปซื้อเจ้าประจำ คุณยายเพิ่นเฮ็ดเอาเอง แซ่บแซ่บเพิ่นทำนะแม่ หนวดปลาหมึกแบบนี้เพิ่งกินเป็นครั้งแรก แซ่บเด้อ ตำเองเพื่อน แซ่บเหมือนใส่ตอนปลาแดกนี่แหละเพื่อน กินแบบนี้แซ่บ ใส่ตอนหลายๆ ที่แรกนึกว่ามันจะเหนียวนะเพื่อน ที่แรกบ่กล้าซื้อ เพิ่งกินเป็นครั้งแรกอีหลี ลูกน้องบอกว่าหนวดมันแซ่บเด้อเจ๊ ว่าซั่น มันกรอบ กรอบ อร่อย ใส่พริกแห้งนะเพื่อน โอ้โห แซ่บมาก แซ่บ ประทานอภัยนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า มันแซ่บเนาะ ตำใส่พริกแห้งมันจะหอมนะเพื่อน อย่างนี้เลยเพื่อนเอ้ย แซ่บมาก แซ่บคัก ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้แหละ ลาพาจากในคลิปนี้แหละเด้อเพื่อนจ๋า โอ้โห เผ็ดมากเลย แล้วก็แซ่บมากเลยนะคะ แล้วมาพบพ้อกันคลิปใหม่ในคลิปหน้าเด้อเพื่อนเด้อ ขอเพื่อนสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ ขอให้โชคให้หมานให้ปังๆ นะคะทุกคน บ๊ายบาย